สวัสดีครับ พบกับคุณนาพาไปและคุณกำลังอยู่กับ DJI Osmo Mobile 3 หรือ Osmo Mobile 3 นะครับ วันนี้ผมพามาที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาดูสภาพการถ่ายแสงน้อยนะครับ ในช่วงของแสงน้อยเรามาดูกันว่าไอเซนเซอร์ 1 นิ้วของ DJI Osmo Mobile 3 เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง มาดู เดี๋ยวพามาดูครับ ตอนนี้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกำลังมีงานที่เป็น Beach Volleyball Championship นะครับผมประจำปี 2523 นะครับ เรามาดูกันครับ พามาดูสนามครับ ก่อนอื่นผมอยากจะบอกนะครับว่าตัวนี้ผมใช้ไมค์จากตัวกล้องนะครับผมจริงๆผมซื้อตัวเป็นเซต combo มานะครับ Creator Combo แต่ว่า ผมใช้ตัวนี้ไม่ได้ใช้ไมค์จาก ชุดนั้นนะครับไม่ได้ใช้ไมค์ นี่คือสนามนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนั้นนะครับ ก็จะเป็นหอโหวดนะ หอโหวดประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ปารีสเขาก็จัดบีชวอลเลย์บอลได้ ร้อยเอ็ดเราก็ต้องจัดได้ครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้เพื่อจะให้เห็นสนามนะครับ นี่ครับผมอยู่บนอัฒจันทร์ตรงนู้นจะเป็นสนามวอลเลย์บอล นะครับ ก็จะพาเดินไปเรื่อยๆเนาะ ครับก็ เขาห้ามคนภายนอกเข้านะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่า เมื่อการแข่งขันเสร็จนะครับเขาก็จะมีการปรับทรายนะครับ แล้วก็เพื่อจะให้สนามได้มาตรฐาน จริงๆที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับไม่มีทะเลนะ แต่ว่าเราเนรมิตหาดทรายขึ้นมานะครับประหนึ่งว่าให้ประชาชนมาเล่นทรายกัน แล้วก็นักกีฬาประมาณกี่ประเทศนะครับ ประมาณ36 ประเทศมาร่วมนะครับผม เป็นวอลเลย์บอล U21 ทั้งชายและหญิงนะครับ เดี๋ยวเดินไปฝั่งโน้นด้วยกันครับ ครับก็มาในตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสนามซ้อมนะครับ สนามจริงจะมี 1 2 แล้วก็ 3 4 ภายในนู่นนะครับ แต่ตรงนี้ก็นักกีฬาก็สามารถที่จะมาซ้อมได้ครับ นี่ก็ติดป้ายห้ามขึ้นนะครับ แต่มีเจ้าหมานอนอยู่ถ้ามองเห็นนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งในส่วนของบึงพระลานชัยกันครับ นี่นะครับสนามแข่งแล้วก็เนรมิตอัฒจันทร์ขึ้นมานะครับ ให้คนมานั่งเชียร์เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มเข้าหน้าหนาวปลายฝนแล้ว แต่ว่าอากาศก็ยังร้อนอยู่แดดจัดนะครับ ก็ต้องจัดอัฒจันทร์ไว้ให้คนดู แล้วก็นักท่องเที่ยว ค่อนข้างเยอะด้วยครับ ในส่วนข้างหลังนะครับ นี่เป็นหน้าบึงพระลานชัย เป็นอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 6 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ผมก็อาศัยในช่วงที่มันแสงน้อยๆนะครับ เราจะได้ทดสอบว่า noise จะเยอะหรือเปล่านะครับ เพราะตัวนี้ใช้โหมดแสงน้อยนะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในด้วยกันครับ ในส่วนนี้จะเป็นการประดับประดาธงของบุญผะเหวดซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ก็เวลาที่นักท่องเที่ยวมาเขาจะได้ มองเห็นแล้วก็เป็นการสื่อสารวัฒนธรรมไทยไปด้วยครับ ส่วนที่จัดงานและผมถ่ายนี้ก็จะเป็นส่วนบึงพระลานชัยนะครับ ก็จะเป็นแอ่งน้ำธรรมชาติ แล้วก็จะมีการขุดคลองเพิ่มขึ้นมาเป็นสถานที่สวนสาธารณะพักผ่อนนะครับ เมื่อก่อนเทศบาลร้อยเอ็ด ก็เริ่มต้นกันที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองด้วยกันครับ ก็เดี๋ยวก็จะได้ใกล้ๆจะจบคลิปแล้วล่ะครับ
ตรงนี้ก็นี่
นี่ครับป้าย Five Beach Volleyball U21 World Championship ร้อยเอ็ด Thailand 2023 นะครับ ก็เป็นเกียรติประวัติของชาวร้อยเอ็ดที่ได้จัดงานแบบนี้นะครับผมด้านหลังก็เป็นหอโหวตครับ ไปครับไปไหว้ศาลด้วยกัน ศาลหลักเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวร้อยเอ็ดมาเป็นเวลายาวนานนะครับ ก็ ผมก็มักจะมาขอพรอยู่เสมอๆนะครับผมไปเราไปไหว้ศาลด้วยกันครับ ก็สำหรับใครที่อาจจะยังลังเลอยู่นะครับว่า จะซื้อเจ้าDJI Osmo Mobile 3 ดีไหม ก็ขอบอกตรงนี้นะครับว่า มันใช้ดีนะครับ อันนี้คือจากคนที่ใช้งานจริงจาก Osmo Mobile 2 มาเนาะก็เลยอยากจะมาบอกนี่ก็มาให้ดูว่าการถ่ายกลางคืนแล้วก็มีแสงสีหลาย ๆ แบบนั้นน่ะมันทำได้ดีขนาดไหน แล้วก็เสียงที่อยู่บริเวณที่โล่งแจ้งแต่ไม่ได้มีไมค์แยกต่างหากเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม ยังไงฝากติดตามช่องคุณอาพาไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีก่อนครับ บ๊ายบาย